กองทัพบก เลี้ยงอาหารมื้อพิเศษ ไก่ทอด KFC ให้ทหารที่เพิ่งฝึกจบใหม่ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 จัดเลี้ยงอาหารพิเศษไก่ทอด KFC ให้ทหารที่เพิ่งฝึกจบใหม่ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และสร้างความเชื่อมั่นว่าทหารใหม่จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน เพจกองทัพบก Royal Thai Army เผยภาพบรรยากาศการเลี้ยงอาหารมื้อพิเศษ ไก่ทอด KFC ให้กับทหารที่เพิ่งฝึกจบใหม่ ทางเพจระบุข้อความว่า ขวัญและกำลังใจจากผู้บังคับบัญชา น้องเล็กสุดท้อง ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 จัดเลี้ยงอาหารพิเศษไก่ทอด KFC ให้กับน้องทหารใหม่ ผลัดที่ 1/65 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสใกล้จบการฝึกหลักสูตรทหารใหม่ เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และสร้างความเชื่อมั่นว่าน้องๆ จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของกำลังพลกองทัพบก ซึ่งน้องๆ เหล่านี้ เมื่อจบการฝึกในหลักสูตรทหารใหม่แล้ว ต้องเข้ารับการฝึกในหลักสูตรการฝึกเฉพาะหน้าที่ที่จะดำเนินการในห้วงต่อไป เพื่อสร้างขีดความสามารถให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติงาน มาฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันบ้าง สุดยอดครับ ขอดูมื้อเย็นหน่อย ปกติ KFC ขายคู่กับเป๊ปซี่ แต่อันนี้ KFC คู่กับโค้ก เป็นการปิดดีลที่ยอดเยี่ยมครับ